ชิดแชท แชทให้มันชิด
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมรายการชิดแชทนะครับ ทุก 5 โมงเย็นวันศุกร์แบบนี้นะฮะ ทาง livechat.gmember.com นะครับ อยู่กับผม DJ Art จาก 94 FM เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับแขกรับเชิญของเราสุดพิเศษมาก ๆ ถ้าพูดถึงหน้าตาเนี่ยนะครับ เธอไม่ได้เป็นเบอร์ 2 รองใครเลย ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของ acting การแสดง พี่แหม่มจินตลานี่ยกนิ้วให้เลยนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงเสียงร้องเพลงเนี่ยนะฮะ เสียงของเธอนี่ระดับเวทีระดับประเทศนี่เป็นประกันไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงความขาวเนี่ยนะฮะ โอโมเป็นประกันเหมือนกันนะครับงั้นไปช่วงแรกของเราเลยจะได้เจอเขานะครับ ชัดชวนแชร์ครับ
ช้อปปิ้ง 8,000 แหล่งรวมสารพันสินค้าขอเสนอ สินค้าดีๆ จากค่ายหนังอารมณ์ดี GTS กับเสื้อยืดฮิตฮิตรวมมิตร GTS เสื้อยืดรุ่นใหม่สีสันสดใส 3 แนวภาพยนตร์สุดฮิต 2 ลายรับซัมเมอร์สุดฮอต สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่นี่ที่เดียวที่คุณเลือกซื้อสินค้าหลากหลายจากค่าย GTS สนใจสั่งซื้อโทร 026458000 หรือที่ www.shopping8000.com ช้อปปิ้งง่ายๆ สบายส่งถึงบ้าน
ช่วงแชทชวนแชร์
แชทชวนแชร์ในช่วงแรกนะครับ แอบเห็นแวบๆแล้วใช่ไหมว่าเป็นใคร งั้นไปเลยละกันน้องแกรนเดอะสตาร์สวัสดีครับ โอ้ย เคยแอบติดตามมานานไม่ว่าจะเป็นทางฟิตเนสหรือว่า <laughs> ทางอะไรที่จะตามน้องแกรนไปตลอด คือเพิ่งเคยเห็นตัวจริงวันนี้แบบใกล้ๆชิดเลยวันนี้เป็นเกียรติมากๆกับรายการชิดแชทนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อยินดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแกรนครับเป็นไงบ้างช่วงนี้ก็มีการถ่ายละครเหนื่อยไหม
ค่ะ ค่ะก็เหนื่อยแต่ว่าสนุกมากเลยค่ะแล้วก็ข้ามเวลาหารักค่ะก็
เรื่องอะไรนะฮะแค่เวลาหารักโอ้
ตอนนี้ก็ปิดกล้องไปแล้วค่ะเพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวานเองค่ะ
ปิดกล้องไปแล้ว ครับผมเมื่อกี้เดินเข้ามาแฟนคลับเต็มเลยนะ
ใช่ค่ะ อ๋อใช่ค่ะเขามารอกันค่ะ
อิจฉามากเลยพี่ไม่เคยมีแฟนคลับเป็นแบบนี้บ้างเลยอะพยายามเดินแบบว่า หาให้คนแบบเฮ้ยรู้จักไหมรู้จักไหมเดินตัวลอยตลอดเลยเดินสบายมีคนแหวกทางให้ด้วยไม่มีใครสนใจประมาณนี้เลย แต่วันนี้ถ้าเกิดมารายการชิดแชทต้องมีประเด็นแชทคุยกัน แล้วก็พูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
อืมค่ะ
นะครับประเด็นของเราวันนี้ครับแกรนนะครับก็คือ ถ้าย้อนเวลากลับได้ คุณอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรในอดีต ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยน่าจะมีอดีตที่มันเคยแบบอาจจะชีวิตพังๆมาบ้างอย่างผมเองก็มี น้องแกรนมีไหมฮะ
เออแกรนนะคะก็
<laughs> น้องแกรนโอเคไม่แกล้งละน้องแกรนเคยมีไหม
ค่ะการก็ จริงๆเราก็มีหลายอย่างนะคะที่เราเองรู้สึกว่าเราไม่น่า
ครับ
ทำอย่างนั้นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือถ้ามาคิดดูก็ไม่อยากแก้ไขอะไรค่ะ
ครับ โอ้โหน้องแกรนตอบเหมือนนางสาวไทยเลยนะ <laughs>
แต่ว่า
มันต้องมีดิอดีตที่มันแบบว่าอย่างพี่อดีตที่เคยแบบทำไม่ดีกับผู้ชายหลายคนไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เคยมีคือแบบ
อ๋อค่ะ
พี่คบกับเขาแล้วพี่ทิ้งเขาพี่แบบรู้สึกว่า
อ๋อค่ะ
บางทีมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ทางของเราอ่ะประมาณนี้พี่ก็เลย
อ๋อค่ะอ๋ออ๋อ
กลับมาชอบผู้หญิงละอย่างนี้น้องแกรนเคยมีไหมฮะ
อื ม เออแกนจะไม่ใช่แนวนั้นนะ <laughs> แกนจะเป็นแนวว่า เหมือนถ้ากลับไปแก้ไขได้จริงๆคือคงตอนม .4 ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนม .4 เนี่ยคือเป็นช่วงที่เราทำกิจกรรมที่โรงเรียนค่ะคือเราทำทุกอย่างเลยค่ะในโรงเรียนคือทั้งร้องเพลงทั้งเต้นทั้งเป็นพิธีกรรำไทยเออไม่ใช่
ครับ พะโลง <laughs> ทำทุกอย่าง เต้นพิธีกรรำไทย
ค่ะประมาณนั้นค่ะแล้วคราวนี้เราก็เลยการเรียนเราก็เลย ค่อนข้างแบบต่ำลงใช่ค่ะคือถ้าเป็นไปได้คือเราเองก็อยากที่จะแบบ
drop ลงไป
กลับไปแก้ไขลองทำให้มันควบคู่กันพยายามปรับให้มันสมดุลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
โอ้ยคือน่อกจากจะสวยงามแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังแบบว่าดูแลเรื่องของการเรียนด้วยเนาะนะครับน่ารักจริงๆนะฮะเนี่ยมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
จากคุณมะเขือนะครับ แค่ชื่อก็ไม่น่าพูดออกอากาศละคุณมะเขือบอกว่าถ้าได้นั่ง
เอาละ
time machine เนี่ยของโดเรมอนไปในอดีตอยากย้อนเวลาไปยุคไหนที่ไหนเพราะอะไรครับพี่แกรน
เอ่ยุคไหนเหรอคะ
ครับ ตอบคุณมะเขือหน่อยครับคุณมะเขืออยาก
อืม <laughs> ค่ะ ก็จริงๆเราก็อยากย้อนไปในยุค ตอนประมาณยุคไดโนเสาร์ได้ไหม
ทำไมย้อนไปไกลจังเลยเพราะอะไรครับทำไมอยากไปยุคไดโนเสาร์
อยากรู้ว่าเป็นยังไงค่ะ
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
อยากรู้ว่าไดโนเสาร์ตัวจริงมันเป็นยังไง
อะไรประมาณนั้นค่ะ
มันเหมือนกับในทีวีที่เราเคยเห็นไหมคอมันยาวขนาดไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันกินเนื้อกินอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นมันมีเนื้อสันติดมันอะไรอย่างเงี้ยมันมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ อะไรประมาณนั้นค่ะ ค่ะ
เนื้อสันนอกอะไรเงี้ยเผื่อไดโนเสาร์เขาแบบว่าไฮโซไงเนื้อสันนอกอยากกินเนื้อสันนอกนะครับขอบคุณคุณมะเขือด้วยนะฮะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกข้อความหนึ่งที่ส่งมาบอกว่าจากเห็ดน้อยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยแอปชื่อหน่อยก็ได้ซาร่าหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ไหม มะเขือหนึ่งแล้วยังมีเห็ดน้อยอีกนะครับมีเรื่องน่าอายเรื่องไหนที่อยากกลับไปแก้ไขไหมคะพี่แกรน
เออถ้าพูดถึงเรื่องน่าอายเนี่ยมันมีเยอะมากจริงๆค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ระดับความสวยความงามแบบนี้ยังมีเรื่องน่าอายอีกครับ
โอ้เยอะมากค่ะด้วยความแบบเปิ่นความอะไรของนี้ของแกรนคือเยอะมากค่ะจน
มีเรื่องอะไรบ้างสักเรื่องหนึ่ง
เออมันเป็นเรื่องแบบว่าละเอียดยิบย่อยค่ะในวันหนึ่งเนี่ยจะต้องมีสักประมาณสักสามสี่เรื่องทักคนผิดบ้าง
ครับ เหรอ
โทรศัพท์โทรไปเองบ้างหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเป็นแบบยิบ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะยิบย่อยยิบย่อย
แต่ไอเรื่องทักคนผิดเนี่ยพี่ก็เป็นบ่อยนะ
เหรอคะ
เอาธรรมดาบางทีเราแบบทำงานมาแล้วเฮ้ยคนนี้ก็คุ้นคนนั้นก็คุ้น
ค่ะ
พอเราทักไปเสร็จปุ๊บอ้าวไม่ใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วเราแก้ไขยังไง
เออเราก็ขอโทษเขาค่ะแล้วก็อ๋อขอโทษค่ะ
<laughs> คือตีเนียนไป
ตรงๆไปเลยค่ะ
นะครับอ่ะก็เคลียร์สำหรับคุณอะไรนะเมื่อกี้นี้เห็ดน้อยนะครับคุณเห็ดน้อยก็มีก็น้องแกลงก็มีเรื่องราวแบบนี้แหละแบบว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ธรรมดาเหมือนทุกคนทั่วไปที่จะต้องมีกันบ้างนะครับมาถึงอีกหนึ่งคนนะครับชื่ออะไรเนี่ย
อื มค่ะ
เร
เรซิน
ซินเหรอ
ค่ะ
นะครับมองไม่เห็นแต่ไปหน่อยเรซินบอกว่าถ้าย้อนไปเปลี่ยนตอนจบของเรยาได้ พี่แกรน อยากให้เรื่องราวตอนจบเป็นยังไงคะ
อ๋อขอโทษด้วยแต่ว่าไม่ได้ดูอะค่ะเลยไม่ทราบว่า
เรยาพี่ชมพู่อาริยาไงที่แบบว่า
เป็นอะไรยังไง ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้ดูตอนจบอะค่ะ
ไป กิ๊กกักกับ ตอนจบเนี่ยก็คือเหมือนว่าไม่มีใครเอาเรยาแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ทุกคนแบบว่าทิ้งหมดเลยเพราะว่าเป็นสาวเจ้าชู้เป็นคนที่แบบว่า
อ๋อ
ประมาณว่าเจ้าชู้มากจนไม่มีใครเอาอย่างเงี้ยถ้าเกิดแก้ได้น้องแกรนจะแก้ยังไง
ค่ะ เออแก้ยังไงเหรอคะ จริงๆเราน่าจะ ถ้าแก้ได้โอ้ยากค่ะคำถามยากความจริง
ยากไปไหม คำถามยากเนาะ ไปถามผู้กำกับไหมล่ะเฮ้ยเลซินจะให้แกรนมาแก้ทำไมล่ะใครไม่รู้อะ <laughs> เลซินเลยข้ามไม่เป็นไรให้น้องแกรนข้ามไปนะครับคำถามต่อไปนะครับจากเมเปิลเอ้ยเริ่มสวยขึ้นเริ่มสวยขึ้นแล้วจากมะเขือเป็นเมเปิลนะครับบอกว่าตอนประกวดเดอะสตาร์เนี่ยมีอะไรที่อยากย้อนกลับไปแก้ไขไหมคะ
อ๋ออยากย้อนกลับไปแก้ไขอะค่ะจริงๆแล้วถ้า อยากย้อนกลับไปแก้ไขทุกๆวีคเลยค่ะ
ทำไมฮะคือร้องไม่ดีเลยเหรอ
คือรู้สึกว่าเรายังไม่ถึงกับเต็มที่มากค่ะคือมันยังมีความกังวลยังมีความกดดันอยู่ระหว่างที่เราโชว์
กังวลพี่ม้า <laughs> จะด่าอะไรเรา
<laughs> ไม่ค่ะคือกังวลด้วยความที่แบบมีเวลาซ้อมน้อยค่ะแล้วบรรยากาศตอนอยู่ในบ้านเนี่ยมันค่อนข้างกดดัน
กดดันเนาะ
มันค่อนข้างเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะไปแก้ไขในหลายๆ week เหมือนกันนะคะอย่าง week ร็อกหรือว่า
ครับ
week ที่เป็น week pop dance หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเราน่าจะทำได้มากกว่านี้ค่ะ
ครับ อ๋อทำได้ดีมากกว่านี้อ๋อ่
ใช ค่ะ
โอเคนะครับนี่ก็คือมืออาชีพตัวจริงแหละคืออยากจะทำให้ทุกวีคเนี่ยมันดีที่สุดไง
อ่า
แต่ถึงตอนนี้น้องแนนก็ทำได้ดีมากมาพูดถึงเรื่องละครแล้วกัน
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้คือถ่ายไปเสร็จแล้วเราเล่นเป็นอะไรนะฮะเหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือนไหม
ใช่ค่ะ
คืออะไรครับเหมือนไหม
<laughs> เหมือนไหมเนี่ยเป็นตัวละครในเรื่องคือเป็นลูกของพี่บี้
ครับ
กับพี่นก
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องคือคู่กับคิดก็คือพี่โตโน่
โอ
ค่ะ
้
ใช่ค่ะก็จะเป็นแนวเป็นเด็กสาวอย่างนี้แหละค่ะวัยประมาณ20แบบแกรนนะคะก็ประมาณร้องชอบร้องเพลงชอบเต้นค่ะก็มันเป็นละครแบบ
นะครับ ครับ
musical ก็จะมีการแบบว่าร้องเพลงเต้นมีโชว์มีเล่นดนตรีต่างๆเยอะแยะมากมายใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนตอนนี้ที่พี่บี้ on air อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ
ยากไหมฮะคือปกติละครส่วนใหญ่ก็แบบเอามาถึงถ่ายอ่านบทแล้วก็เล่นแต่นี้ต้องมีการแบบร้องเพลงไปด้วยแบบยากนะพี่ว่าน่าจะยากอยู่นะ
ค่ะ ยากค่ะยากยาก
หลาย take ไหมเวลาแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าร้องจังหวะที่เรา musical ไปเนี่ยมันต้องมีการแบบ ad-lib ที่แบบได้ป่ะต้องอะไรประมาณนี้ป่ะ
ค่ะ <laughs> คือมันจะต้องคือด้วย มันจะต้องเริ่มจากการที่เราไปอัดเสียงก่อน
อืม
ค่ะคือเราจะต้องอ่านบทก่อนว่าเพลงนี้มันมาจากตอนไหนของละครเป็นอารมณ์ไหน
ครับ
แล้วก็ต้องทำอารมณ์แบบนั้นแล้วก็อัดเสียง
เออ
พอไปตอนถ่ายจริงเนี่ยเราก็ต้องลิปซิงค์ให้ตรงกับที่เราอัดมาด้วยและอารมณ์
อ๋อถ้าปากไม่ตรงนี้ก็แย่ดิ
ค่ะไม่ได้ค่ะใช่ค่ะต้องเริ่มใหม่ค่ะ
เริ่มใหม่ โอ้โห
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วย blocking ด้วย
ครับ
แล้วก็ด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์ก็ต้องได้แล้วเราก็ต้องสื่อสารกับอันนี้ด้วย
อ
กับคนืที่เราเล่นด้วยหลายอย่างอะค่ะค่อนข้างที่จะต้อง
ม เอาเป็น นะเอาเป็นว่าถ้าพูดอย่างเงี้ยผมว่าคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้หรอกว่ามันความยากมันจะขนาดไหนนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีสกู๊ปเบื้องหลังนะครับจากรายการ Entertainment Update ที่ออกอากาศทางช่อง
อื ม
X Channel ให้คุณผู้ชมได้ดูกันดีกว่าว่าความยากที่น้องแกรนบอกว่ามันยากพอสมควรเนี่ยมันยากขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ฉากนี้เป็นฉากที่คิดทำโรแมนติกแอบส่งดอกไม้และกระดาษโน้ตเพลงลอยตามลำน้ำมาให้ไหม ซึ่งกว่าไหมของเราจะได้รับดอกไม้ได้นั้น เล่นเอาคิดตัวปลอมอย่างทีม prop ของเราต้องปล่อยเรือใบไม้อยู่หลายรอบเหมือนกันค่ะ
ครับ2 5ครับ4 3 2ครับ2 5ครับ4 3 2
ถ้าใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ
ส่วนฉากร้องเพลงง้อไหมฉากนี้ขอบอกว่าลีลาท่าทางนั้นคิดเขาเป็นคนนำเสนอพี่บอยด้วยตัวเองเลยล่ะค่ะ
ทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน แต่ใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้ฉันคนนี้ทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ
นะ ลองดูนะพี่นะเพราะว่ามันมองลงมานี่มันเหมือนกับบก ครับผมต้องต้อยต่ำหน่อย
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
ส่วนฉากที่คิดเข้ามาปลอบใจไหม จนไหมเผลอกอดคิดฉากนี้ ดูเหมือนว่าตอนกอดทั้งคู่ก็ดูรักกันดี แต่ตอนเขินนั้นสาวแกนของเราก็เขินได้แรงไม่ใช่เล่นเลยล่ะค่ะ
ถ้าตกใจแล้วเป็นแบบนี้ ตกใจบ่อยๆก็ได้ครับ
เฮีย ถูกแล้ว เอาอย่างนี้เลย
ตกใจแล้วเป็นแบบนี้ ตกใจบ่อยๆก็ได้ครับ
ไม่แรงไป แรงไปอันนี้มันแกล้งกับโตโน่แล้ว
ส่วนฉากซ้อมเต้นของคิด ไหมและเพื่อนๆนักเรียนด้วยกันนั้น แม้ว่าจะต้องทั้งซ้อมทั้งเต้นอยู่หลายรอบ แต่เหล่านักแสดงของเราทุกคนนั้นก็สู้ตายค่ะ
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆ
ฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ตอนนี้นะคะ ก็เป็นฉากนะคะที่พระเอกนางเอกนะคะ ก็คือหลังจากคืนดีกันแล้วเนี่ยก็ต้องมาซ้อมเต้นเพลงคู่กัดกันนะคะ ก็
เหนื่อยไหม
ตอนนี้เหนื่อยมากจริงๆนะคะเพราะเต้นไปแล้วประมาณ 4-5 รอบนะคะ แต่ว่าก็สู้ตายค่ะ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ แต่หอบ